อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยักษ์หลับรีเทิร์นก้าวใหม่ในอเมเจอร์ลีก จับตายักษ์หลับรีเทิร์นทีมใหญ่ก้าวใหม่ในอเมเจอร์ลีก ไม่ว่าสถานการณ์จะย่ำแย่เพียงใดนะครับหัวใจคนรักฟุตบอลจะยังคงยิ่งใหญ่อยู่เสมอ แม้การระบาดของโควิดอันหนักหน่วงหลายระลอกส่งผลให้เศรษฐกิจหยุดชะงักแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความคึกคักในฟุตบอลอาชีพหายไป แต่กลับพุ่งสูงสวนทางสถานการณ์อย่างไม่น่าเชื่อพิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขของการส่งทีมฟุตบอลรายการ Thailand Amateur League สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมตั้งไข่ก่อนสู่ไปลีกอาชีพไทยลีกสามนะครับ แม้ไม่ได้ทำลายสถิติเดิม สองร้อยยี่สิบเอ็ด ทีมในปีก่อนแต่ในฤดูกาลนี้ก็มีมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ทีมเข้าร่วมการแข่งขันจากจำนวน หก ภูมิภาค ในจำนวนหนึ่งคือทีมใหญ่ที่หายไปจากสารระบบฟุตบอลอาชีพและกำลังจะกลับมาอีกครั้ง เริ่มที่โซนภาคเหนือนะครับต้องแสดงความยินดีกับกองเชียร์สารวันอย่างพิจิตร เอฟ ซี พักทีมไปนานล่าสุดมีการก่อตั้งพิจิตรยูไนเต็ดเพื่อเตรียมเข้าการแข่งขันฟุตบอลอเมเจอร์ลีกโดยใช้สังเวียนมาตรฐานพิจิตรสเตเดียมเป็นรังเหย้า ทีมลูกหนังเมืองชาละวันห่างหายจากวงการลูกหนังลีกภูมิภาคไปนานถึงห้าปีโดยก่อนหน้านี้ มีพิจิตร เอฟ ซี เป็นทีมประจำจังหวัดภายใต้การบริหารของชาติชัยเจียมศรีพงศ์ นายกองค์กรบริหารของจังหวัดพิจิตรนั่งประธานสโมสรแต่หลังจากนั้นก็ตกชั้นจากไทยลีก สู่ดิวิชั่นหนึ่งเมื่อจบฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สโมสรมอบหมายให้สโมสรฟุตบอล อยุธยาเวลิเออร์ยืมสิทธิ์ในการลงเล่นในลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองเป็นระยะเวลาหนึ่งปี จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสโมสรเรียกคืนสิทธิ์ในการลงการแข่งขันคืนจากอยุธยาวอริเออร์ และขอพักทีมโดยไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน กระทั่งฤดูกาลล่าสุดฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงกลุ่มทุนใหม่ในจังหวัดโดยมีสจสอนอนุสรณ์คำจริงเป็นประธานสโมสรได้ตัดสินใจส่งทีมภายใต้ชื่อพิจิตรยูไนเต็ดและยังใช้โลโก้จระเข้สัญลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรเหมือนเดิมโดยเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในอเมเจอร์ลีก อีกจังหวัดที่ต้องพูดถึงก็คือนครสวรรค์ดินแดนลูกหนังทีมระดับแชมป์ประเทศและสร้างนักเตะให้กับทีมชาติมากมายหลายรายโดยเฉพาะระดับตำนานอย่างเสือเตี้ยสะสมพบประเสริฐและสิงโตเผือกวิทูลกิจมงคลศักดิ์ หลังจากไปจากลีกอาชีพฤดูกาลนี้ในศึกอเมเจอร์ลีกสองทีมคืนสังเวียนมาพร้อมกันก็คือปากน้ำโพ เอฟ ซี และสิงโตแดงนครสวรรค์ เอฟ ซี โดยปากน้ำโพ เอฟ ซี ของประธานสโมสรมารุตศรีพึ่งใช้รังเหย้าสนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ในขณะที่นครสวรรค์ เอฟ ซี ก็ใช้สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์เช่นเดียวกันถือเป็นศึกที่รักพี่เสียดายน้องต้องลุ้นกันว่าสามทีมผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตที่เคยอยู่ร่วมโซนเหนือตอนล่างทีมใดจะผ่านเข้าสู่ไทยลีกสาม แล้วมาดูโซนที่กรุงเทพและปริมณฑลที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือการกลับมาของปีศาจปูสมุทรปราการยูไนเต็ดทีมในดวงใจของสายันแสงวงผู้รักในกีฬาฟุตบอลที่เคยพาทีมลุ้นแชมป์ในยุคแรกในยุคของโค้ชบอลไทยเหมสลัม รวมถึงการแจ้งเกิดของเมสซี่ปากน้ำพรปรีชาจารุนัยในฤดูกาลนี้นะครับสมุทรปราการยูไนเต็ดส่งทีมลุยอเมเจอร์ลีกพร้อมกับการเปิดตัวนักเตะดังอย่างบาวีหรือเรืออากาศตีวิรยุทธ์นันช้าลูกทุ่งคนดังมาอยู่ในสังกัดเรียกแฟนคลับได้มากโขเลยทีเดียว โดยโซนกรุงเทพสังเวียนของสมุทรปราการยูไนเต็ดถือว่าไม่ธรรมดาเมื่อมีทีมระดับเดียวกันเข้ามาแย่งพื้นที่อาทิเช่น ธีรชัยพาเลทสมุทรปราการ เอฟ ซี รวมถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เอฟ ซี ที่ประมาทไม่ได้ สำหรับโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องหันมาดูกัน กระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ด ทีมจากเมืองเกินร้อยเดิมคือร้อยเอ็ดยูไนเต็ดของเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ถือเป็นเต้ยแห่งดินแดนอีสาน เข้ารอบแชมเปี้ยนลีก โดยการคว้าแชมป์สามสมัยและขึ้นดิวิชั่นหนึ่งมาแล้วก่อนมีปัญหาฟ้องร้องในเรื่องของนักเตะจนต้องถูกพักทีมในช่วงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด กระทั่งนารีขี่ม้าขาวมาดามแพรวเกษตรสุขสุพงษ์หงทองพร้อมผู้สนับสนุน บี พี แบรนด์เสื้อผ้ามาสร้างทีมใหม่และส่งเข้าร่วมทำศึกอเมเจอร์ลีกโดยยังมีบิ๊กเอเสกสิทธิ์ที่นั่งเป็นที่ปรึกษาสโมสรพร้อมได้ลูกหม้อธงชัยรัชชัยมายืนเป็นกองหน้าพร้อมทำหน้าที่โค้ช โดยภาคตะวันออกนะครับหายไปนานสำหรับแฟนเมืองลิงที่จะได้กลับมาอีกครั้งหลังจากวานอนไฟลพบุรี เอฟ ซี เข้าเล่นในศึกฟุตบอลลีกอาชีพในปี สองพันแปด ในศึกฟุตบอลอาชีพดิวิชั่นสองนานถึงห้าปีกระทั่งตัดสินใจปฏิเสธการส่งทีมในปี สองพันสิบสาม และถูกแบนจากการแข่งขันสองปีและกลับมาอีกครั้งในปี สองพันสิบห้า แต่ลพบุรี เอฟ ซี ถูกจับอยู่ในโซนภาคเหนือ ทำให้มีปัญหาทั้งเรื่องการเดินทางสุดท้ายตัดสินใจยุติการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้งกระทั่งหายเงียบไปจากสารระบบแต่ในฤดูกาลนี้แฟนพญาวานอนกลับมาคึกคักกันอีกแน่นอน เนื่องจากมีถึงห้าทีมเข้าร่วมการแข่งขันในอเมเจอร์ลีกคือโคกสำโรงซิตี้พัฒนานิคมซิตี้ละโวยูไนเต็ดและอีกสองทีมที่น่าได้ลุ้นก็คือลพบุรีซิตี้และลพบุรียูไนเต็ด โดยเฉพาะลพบุรียูไนเต็ดของดาวดังไพฑูรย์เทียบมาที่ดึง เจ้าอ๋อศักดาเจิมดี อดีตกองกลางดีกรีทีมชาติไทยที่ค้าแข้งในลีกเวียดนามหลายปีเข้ามาร่วมทัพ มาถึงภาคตะวันออกการกลับมาลุ้นขึ้นไทยลีกสามอีกครั้งของนครนายก เอฟ ซี เปิดสนามกีฬากลางจังหวัดนครนายกเป็นรังเหย้า นักรบขุนด่าน วางแผนระยะยาวเพื่อพัฒนาสร้างทีม และการดึงศักยภาพและสร้างนักเตะท้องถิ่น จะทำได้ดีเพียงใดต้องติดตาม และต้องจับตาทั้งสองทีมในเมืองปราจีนบุรี นั่นก็คือปราจีนบุรียูไนเต็ดและปราจีนบุรีซิตี้ โดยเฉพาะทีมปราจีนบุรีซิตี้ ทีมนี้ถือว่าคึกคัก เพราะถูกก่อตั้งขึ้นด้วยกลุ่มแฟนบอลปราจีนบุรี โดยมี ที ดับเบิลยู Sport ผู้สนับสนุนหลัก และใช้สนามกีฬากลางจังหวัดปราจีนบุรีเป็นรังเหย้า โดยปิดท้ายที่โซนภาคใต้ก่อนหน้านี้ เรือขุนมหาการพังงา เอฟ ซี เคยสร้างความคึกคัก ในยุคของโกไข่นายวิชัดไตรรัตน์เป็นประธานสโมสร และได้สิงโตเผือกปากน้ำโพ วิทูลกิจมงคลศักดิ์ อดีตนักเตะทีมชาติไทยเป็นโค้ชให้ กองเชียร์แน่น และในฤดูกาล สองพันสิบสี่ มีลุ้นถึงแชมป์ในโซนภาคใต้ แต่หลังจากโกไข่ลาออกทีมเรือขุนทรุดลงและเกือบตกชั้น จนถึงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สโมสรไม่ผ่านการตรวจคลับไลเซนซิ่ง จึงต้องพักการส่งทีมไปโดยปริยาย ซึ่งมาในฤดูกาลนี้กองเชียร์ชาวเหนือกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหลังพังงายูไนเต็ดส่งทีมเข้ามาแข่งขันโดยใช้สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาเป็นรังเหย้า ส่วนจะไปได้ไกลเพียงใดต้องผ่านด่านหินอย่าง เอ็ม เอส นครศรี เอส ซี ของโค้ชใหญ่นินวงที่ได้ตัวดังๆอย่างบารมีลิ้มวัฒนะมาเป็นจอมทัพโดยใช้สนามอบจนครศรีธรรมราชเป็นรังเหย้า และทีมภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี ที่ดึงกองหน้าอดีตทีมชาติอย่างปทุมชูทองมาเสริมแนวรับ แม้โปรแกรมการแข่งขันจากเดิมที่กำหนดเอาไว้ในเดือนพฤษภาคมต้องเลื่อนออกไป แต่เชื่อได้ว่าไม่นานนักการแข่งขันต้องดำเนินการต่อ ถึงเป็นปีที่ยากลำบากในการต่อสู้โควิด และคู่แข่งแต่ละทีมจัดวางระบบระเบียบและพื้นฐานสู่ความเป็นมืออาชีพอย่างมั่นคง จะมีทีมใดร่วงหรือรอดต้องติดตามชมกันนะครับ
One, two, three, four. One, two, one, two, three.